วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ นี้ลงเรือ เขาเรียกแพใช่ไหม น่าจะเป็นแพเรือ
พี่วิวานเดี๋ยวไป
ที่ปางอุ๋งนะครับ
ให้พี่ซิมเขาเอากองกลางจ่าย ค่ะ เดี๋ยวกองกลางจ่าย
อุณหภูมิเมื่อเช้านี้ประมาณ 16 องศา
อ้าวมา ถ่ายให้ติด เต็นท์ ไปตรงเต็นท์สีชมพู
นี้เป็นบริเวณ เต็นท์ของอุทยาน อันนี้เขาเรียกปางตองสองเนาะโครงการ ปางตอง
เมื่อกี้ถ่ายพี่ติดเต็นท์มั้งปะ
ติด
ปางอุ๋ง
อภิชาติก็ถ่ายเมื่อกี้
เดี๋ยวให้เจอเต็นท์สีชมพูก่อนเต็นท์สีชมพูเป็นจุดเด่นเลย
อ่ะพี่วันเข้าถ่ายวิดีโอหน่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่แพปางอุ๋งนะคะ บรรยากาศกำลังดีไม่หนาวมาก
แต่เราไม่ได้นอนเต็นท์นะ
แต่นอนที่บ้านพักของโครงการพระราชดำรินะคะ ตอนนี้ก็ สว่าง แต่ไม่เห็นพระอาทิตย์เลยนะคะ ยังมีหมอก
เขาบอก
บางๆ
พระอาทิตย์ขึ้น 6:54
อากาศกำลังดีไม่หนาวมาก
แต่ไม่มีหมอกนะ
อุ้ยข้างในสวยอะ ได้ดูสีวันดูข้างในสวยอะ ข้างในอุทยานสวย
ตื่นเต้นอีกแล้ว
<laughs>
ตื่นเต้นอีกแล้วมาปั่นจักรยานไหมล่ะ
ตอนแรกว่าจะเอาจาก
นี่เขาชวนแล้วเขาบอกว่า
คะ
เดี๋ยว ไปเอาจักรยานปั่นมานี่
เขาให้เข้าไหมล่ะ
<laughs>
ต้องอาศัยน้องแนนละมั้ง
โรงแรมยังไม่ตื่น
เรามาปั่นเล่นๆกันได้นะเนี่ย บรรยากาศดี ปั่นจักรยานก็ได้
ฝ่ายเปิดดูสวย
<laughs> พี่จิ้มพูดมา พี่จิ้มพี่ยายเขา คอยอยู่
<laughs> ไม่ไปเจอ
อากาศดีไหมคะ
<laughs> เอาไม่ตอบไม่ตอบ
อากาศดีใช่ไหมคะ
อากาศดีค่ะ
เออ เออ
แล้วจะมาอีกไหมคะ
ไม่มีหมอก อยากมาดูหมอกไม่มี
<laughs>
อยาก
หมอกแล้ว
ไม่มีหมอกนะคะ เจอหมอกกลางทางเฉยๆ
ไม่มี เออ
แต่หมอกที่ปางอุ๋งไม่มีค่ะ
กิน